ช่องเอ็ดดี้เหรอ ไม่มีค่ะ โยนอย่างนี้เลยค่ะแล้ว เหมือนถอดกางเกงในผู้ชาย <coughs> อย่างนี้ออกมาเลยนะ ผู้ชายถึงจะได้ติด กระดาษแอร์เมสนะคะ ถ้าไม่เป็นเสียงกระดาษอย่างนี้ก็คือปลอมนะคะอีดอกกระดาษก็คือกระดาษหรือปะ แกะมาพวกเธอต้องร้องกรีดแน่ๆเลย มันคือ หาให้เดา2วิ ก็1 2สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแปดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะที่กระตุ่มต่อนเสือกคุณ FC ทั้งหลายนะคะ ให้เพื่อนๆอยากรู้ว่าเอ็ดได้อะไรมาจาก Paris Trip ของเอ็ดนะครับ ปี June 2021 นะคะ ก็มาแล้วนะคะ แกะแล้วนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะ มาแล้วค่ะอีดอกทองนะคะ จะบอกว่าทริปเนี้ยไปกับดวงจริงๆนะ ที่เล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะมีวิดีโอโชว์บรรยากาศภายในด้วย แล้วก็เล่าไปแล้วนะว่าได้มายังไง ตอบคำถามเสริมไปจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆถามว่าต้องมี purchase history ไหมเอ็ดเคยบอกไปแล้วนะครับเอ็ดไม่เคยซื้อ แอร์เมส ที่ฝรั่งเศสมาก่อน ไม่มี purchase history แล้วก็ คำถามว่าต้องซื้อของพ่วงไหมไม่จำเป็นเขาไม่ได้พนักงานเขาไม่ได้พยายามขายอะไรทั้งสิ้นเลย เขาจะคือมันจะเป็นสไตล์ว่าคนนี้ขายผ้าพันคอ ก็ขายผ้าพันคอ คนนี้ขายรองเท้าก็ขายรองเท้า มันจะไม่มี SA คนเดียว เพราะฉะนั้น ถ้า you อยากได้กระเป๋าทางที่ดีที่สุดก็คือต้องทำ appointment ไปให้ได้ appointment เปอร์เซ็นต์การได้กระเป๋า you จะสูงมาก แค่นั้นแหละ ก็ไปเริ่มแกะกล่องเลยนะคะ เอากล่องแรกเบาๆเนาะอย่างนี้ เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นกล่องนี้มันคืออะไร เอสตามทวิลลี่ สีนี้มานานมากแต่ยังไม่ได้ pattern ที่เอต้องการนะแกะให้ดูเลยอีดอกเดี๋ยวจะวิดีโอจะร้อยล้านแปดเพราะว่า มันมีของเยอะมากนะคะ ก็ อันแรก แทนเทนเทรนเป็นทวิลลี่นะครับ จริงๆอ่ะเอสคือมีเป็นคนที่มีทวิลลี่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าส่วนมากทวิลลี่ของ แอร์เมส แม่งมันจะแบบ สีส้มอะไรเงี้ย คือสีส้มมันมีเยอะมากเนาะ ก็เลย อันนี้นะครับเป็นสี black and gold คือตามหามานานมาก เพราะว่า ดำกับทองอ่ะมันจะขายหมดก่อนเพื่อนเลยเนาะ ผูกอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีแหวน ถ้ามีแหวนมันก็จะง่าย ถ้าไม่มีแหวนก็ผูก2ปม แต่ถ้ามีแหวนก็สอดเข้าแหวนนะครับ อย่างนี้ นี้อาจจะไม่เข้ากับเสื้อไงง่ายปะ ก็ใส่ Twilly แค่นี้นะเอ็ดชอบใส่เอ็ดไม่ชอบเอา Twilly ไปผูกกับกระเป๋านะเอ็ดว่ามันเยอะไปแต่ว่าเอ็ดชอบเอา Twilly มาใช้เป็น accessory เช่นผ้าพันคอเช่นแบบว่า ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยเอ็ดชอบมากกว่าแต่ว่าถ้าผูกใส่กระเป๋าอะมันก็น่ารักดีเนาะแต่เอ็ดว่ามันชะนีไปนิดนึงแหมเพื่อนๆก็เมาว่าแหมมึงนี่ไม่ชะนีเลยก็ อันนี้เหมือนกันก็คือได้กับกระเป๋าใบนี้ก็คือ พอเขา offer กระเป๋าใบนี้ละเราก็ช่วยเขาซื้อของเล็กน้อย <laughs> ตามสถานภาพที่เราซื้อได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าเอ็ดไม่ได้มีเงินถุงเงินถังไม่ได้มีbudget ไปแบบ bomb เขาเยอะมากนะครับ bomb หมายถึงว่า bomb ในแง่ของของพ่วงเอ็ดก็เลยต้องใช้character ในความ friendly ของเราอะเข้าไปสู้นะอันที่2เป็นกล่องอย่างนี้ถ้าคนที่เล่น Hermès อาจจะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับตามหายากมากไอสินค้าตัวนี้คือตามหาโคตรยากอ่ะแกะกันเลยนะครับก็จะเป็นกล่อง Hermès คุณภาพดีเลยประมาณนี้นะครับแกะมาทะแดนใช้ไปแล้วด้วยมันคือแหวนนะครับชังดอนก็คือเอสซื้อมา match กับไอตัวเนี้ยตัวข้อมือเนี่ยตัวเนี้ยเอสชอบมากเอสก็เลยแบบเหมือนหาแหวนตัวนี้อยู่ราคาไม่แพงด้วยตัวนี้ราคาประมาณ300ยูโรหาก็คือ การได้คือไซส์กลีบเราอะกลีบเราใหญ่ไงไซส์ใหญ่มากแล้วแบบหาแบบหลายประเทศมากมันไม่เคยมีแต่ว่าที่อันนี้ได้มาที่ Rue de Sèvres นะเอ็ดว่ามันดู elegant มันคลาสสิกราคาไม่แพงเวอร์ก็โอเคเลยประมาณเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับก็ชอบมากแล้วเราตามหาอันเนี้ยหลายช็อปจริงพอไปเจอก็มีก็เลยรีบจัดเลยยินดีเสียเงินนะครับแต่ว่าอะไรที่เป็นสินค้าอย่างอื่นที่อย่างที่บอกว่าไปซื้อนอกช็อป ได้ใบเสร็จช็อปด้วยแล้วเป็นของใหม่ด้วยแล้วราคาลดลง 30-40% น่ะส่วนมากนะส่วนมากเอสจะค่อนข้างจะไปซื้อพวกตามร้านไอถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเล่นไหนๆเอสไม่แนะนำมาเพราะว่ามันมีปัจจัยเยอะอาจจะโดนโกงอาจจะโดนหลอกอย่างยิ่งเมืองไทยอย่างเงี้ยมันจะมีแม่ค้าที่เป็น reputable ที่เป็นแบบมีชื่อดีๆอย่างเงี้ยแล้วเขาขายลดราคาสะบั้นหันแหลกกันเยอะมากพวกแบบคลิกแคลกอะไรเงี้ยเพราะมันเรียกว่าของพ่วงไงอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไว้ก่อนเนาะไปเอาไหนนี่อันนี้ละกัน อันนี้คือได้มาจากช็อปแรกนะครับที่เข้าไปกับสามีก็คือ Faubourg Saint-Honoré นะครับก็ที่กำลังเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเรากำลังเดินซื้อของอยู่แล้วกำลังซื้อไอ้ bag charm ตัวเนี้ยพอดีแล้ว SA ก็มาเรียกว่าฉันพร้อมบริการอยู่แล้วนะแล้วเราแทบจะเทกระจาดมาทิ้งอ่ะแล้วแบบว่าโอเคฉันพร้อมแล้วค่ะแต่เราก็เขาก็ไปหยิบมาให้เอ็ดก็ตามหาโรดิโอตัวนี้อยากบอกเลยว่าเป็นโรดิโอแกะให้ดูนะคะ แล้วก็โยนทิ้งเลยค่ะทิ้งพื้นเลยค่ะ ก็เป็นกล่องอย่างนี้นะ สีมันแบบว่าโอ้อีดอกทองช่างรักยิด เป็นสีล้วนสีพวกนี้มันจะหายากกว่าสีที่เป็นสีผสมเนาะอันนี้ชื่อว่าสี Rose Mexico นะครับก็สวยงามเป็นชมพู shocking pink ที่แบบน่าตบน่าถีบมากแล้วแบบว่าแฟนเอสบอกว่า หุยมัน หอมมากเลยอ่ะ <laughs> อยากให้กล้อง transfer กลิ่น โอ้ยกลิ่นน้องม้าไอหนังสวิตเนี่ยหอมมากคือน้องโรดิโอตัวเนี้ยเวลามันไปเทียบกับกระเป๋า Constance mini สีมาลาคิดของเอสอะมันสวยมากแฟนที่เขาบอกเอาตัวนี้เลยมัน match มากน่ารักดีแบบว่าเขียวชมพูอะไรเงี้ยเราจะสอดลูกให้ดูมันแบบเก๋ไก่ชไลเดอร์นะคะยังไม่ได้ดูเลยว่าเป็นสแตมป์อะไรเป็นสแตมป์เป็นสแตมป์ Y นี่ของปี 2020 ประมาณนี้ ต่อไปอันนี้ของสามีเอสนะครับนางชอบรองเท้าของ Hermès อยู่แล้วนะก็ อย่างที่บอกนะคะ Beauty Blogger หรือว่าพวก Luxury Blogger เขาก็จะบอกอ่ะแกะอย่างนี้นะคะโบช่องเอ็ดดี้เหรอไม่มีค่ะ โยนหนีเลยค่ะแล้วก็ทำหน้าเหี้ยมๆนิดนึงเหมือนดึงกางเกงในผู้ชายนะคะโรคจิต กล่องรองเท้า Hermès อะคุณภาพดีมากเคยรีวิวไปแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างของ Hermès มีความคุณภาพอย่าไปเทียบกับแบรนด์อื่นแบรนด์ที่เป็นถุงสีดำอะไรเงี้ยอย่าไปเทียบนะคือแบบ packaging นี่เน่ามากราคานี่ขึ้นไปอีกแล้วก่อน จะทำคลิปด่าแบบนึง <laughs> แต่เราไม่อินกับเขาแล้วไงเป็นคู่นี้มันเป็น moccasin ไม่รู้ชื่อรุ่นเราจะลงชื่อรุ่นให้ดูข้างล่างนะคะ ดำเทาสวยมาก classy มากคือแฟนเอ็ดเขาจะเป็นคนมนุษย์ที่แบบว่าคือเอ็ดอะบอกสามีเอ็ดกับเอ็ดอะใส่รองเท้าใส่เดียวกันเป็นผู้หญิงตีนเล็กอีดอกกีบบัวสุดฤทธิ์ไซส์14 14ค่ะเอ็ดอะชอบ Constance ที่มันเป็นตัว H ที่มันเป็นใหญ่ๆอะแต่แฟนเอ็ดบอกว่าเอ้ย ถ้าให้ฉันฟรีฉันไม่ยังไม่ใส่เลยคู่นั้นนะมันเยอะเกินไปเอ็ดก็บอกโอเคโอเคไอสีเนี้ยสวยจริงเราโอเคยอมรับเลยคู่นี้630ยูโรนะครับราคาไม่แพงแล้วแฟนเอ็ดปกติเขาซื้อรองเท้า พวกที่เป็นแบบ handmade Italian made in Italian พวกเนี้ยมันคู่หนึ่งแบบก็เกือบพันยูโรอยู่แล้วเขาบอกเอ้ย Hermès นี่เป็นอะไรที่ Amazing มากทำไมแบบรองเท้าของ Hermès ไม่แพงเทียบกับเสื้อผ้าตัวละเป็นพันกว่ายูโร 4-5 หมื่นอะไรเงี้ยทำไมรองเท้ามันราคาแบบ reasonable ก็จริงๆนะแล้วคุณภาพมันโอเคด้วยก็นี่ made in Italy นะครับเขียนว่า Hermès ไซส์44 made in Italy อย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างหน้าเก๋ๆเป็นรูปตัว H เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัว H ที่แบบว่า ไม่กรีดร้องออกมาว่าแบบอีดอกฉันใส่ Hermès นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ได้ไปก็เข้ากับหน้าเอ็ดไหมคะรองเท้า สวยมากเราจะ insert ไอ้นี่ใส่ให้ดูด้วยว่าใส่แล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงว่าใส่เดินในร้านแล้วค่อนข้าง comfortable มากแล้วมันคลาสสิกแล้วมัน timeless แล้วมันดูดีแล้วราคามันไม่เวอร์แล้วก็คือมันเป๊ะทุกอย่างเพื่อนๆเดินเข้าไปต้องไปอัดยอดใช่ไหมจะซื้ออย่างงู้นอย่างนี้จริงๆอ่ะเอ็ดค่อนข้างจะมี wish list ไว้ลองเหมือนกันนะแบบเตรียมไปแล้วว่า เราอยากได้อะไรบ้าง แต่พอไปดูอะรองเท้าอย่างเงี้ยคู่ที่เอสชอบไม่มีไซส์ไม่มีสีกำไลที่เอสชอบกำไลจะซื้อกำไลเพิ่มก็ไม่มีสีไม่มีไซส์อะไรอย่างเงี้ยคือของของ Hermès อ่ะเขาจะทำให้เหมือนประมาณว่า rare ทุกชิ้นอะแต่จริงๆแม่งไม่มีอะไร rare เลยนอกจากกระเป๋าเข้าใจปะคือหาซื้อยากหมดบางทีเราก็อยากไป fulfill wish list นะแต่มันในความเป็นจริงมันทำไม่ได้คือถ้าจะให้เราไปซื้อแบบโคมไฟให้เราไปซื้อแบบอะไรที่มันแบบ beyond เราไม่มีความสามารถด้านทางการเงินขนาดนั้นให้เราไปซื้อผ้าห่มไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นไงอันนี้เป็นประเด็นเหมือนกันว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากไปซื้อที่ไม่ใช่ช็อปที่ปารีสอ่ะเอ็ดแนะนำเลยนะเอ็ดว่าถ้าสมมติว่าเดินเข้าไปอย่างในยุโรปเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยถ้า you ซื้อประมาณแบบ 5,000 ยูโรในบิลหนึ่งนะไม่รวมราคากระเป๋านะ you น่าจะได้ offer กระเป๋าแล้วอะแต่ว่า you ก็ต้องซื้อให้หลากหลาย category แต่ที่ประเด็นคือ you ต้องซื้อของที่เขามีขายณ moment นั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมาก ซึ่งเอ็ดเคยลองทำแล้วเอ็ดทำไม่ได้ เพราะว่าส่วนมากของที่เราเตรียมไปแม่งจะไม่มีและของที่หน้าร้านที่มันมี offer ขายให้อะ มันจะ อุบาทว์อะเออมันจะไม่สวยแล้วเราก็ไม่ได้อยากได้ไงเราอันนี้คือประเด็น แต่ว่าอ่ะกล่องต่อไปนะคะอีดอกกูออกทะเลอีกแล้วค่ะกล่องต่อไป แล้วกล่องนี้กล่องใหญ่สุดเราจะสอนวิดีโอนะพอเอ็ด unbox เขาที่โรงแรมจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างตอนนี้เอ็ดอยู่ที่โรงแรมนะครับที่ปารีสโรงแรมเลเปียงเป็น design hotel เลิศมากเดี๋ยวจะทำรีวิวด้วย อันนี้โอ้ยอันนี้ฉัน score เองค่ะ เก่งมาก อันนี้เป็นช็อปที่ Rue de Sèvres นะครับ ตรง Le Bon Marché เนาะก็ไปคนเดียวเลยเพราะว่าสามีเอ็ดกลับไปแล้ว ตอนนี้เอ็ดว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวแฟนเอ็ดกำลังจะมาก็ เออ มีผัวสองคนอย่างงละกัน สิ่งที่เด็ดที่สุด Are you ready? อันนี้จ้ะ เหมือนถอดกางเกงในผู้ชาย <coughs> อย่างนี้ออกมาเลยนะ ผู้ชายถึงจะได้ติด <sighs> ตื่นเต้น ตัวจริงสวยมากอ่ะ คือแบบ แกะคลิปหน้าดีหรือว่าแกะคลิปนี้ดี <laughs> FC บอกอีดอกทองแกะ มันคือ หาให้เดา2 วิ อ๋อหอมมาก อีดอก เห็นแล้วใช่ไหม มันเป็นสองหูนะ เห็นแล้วล่ะ มันคือ Hermès นะครับ Birkin Gold on Gold ก็คือสีน้ำตาลเนี่ยเขาเรียกว่า Gold แล้วก็ บักทองนะครับ หนังโทโกหอมมาก
Sous le ciel bleu, Vole en silence.
ใครอยากรู้ราคา add IG มา แล้วมาถามใน IG แล้วก็ขอความกรุณาคนที่ add มานิดนึงนะครับ แนะนำตัว นิดนึง ไม่ใช่เพราะมีหลายคนมากที่แบบอยู่ดีเขียน IG เข้ามาถามขอถามราคาหน่อยครับไม่เพราะว่ามันอึดอัดมันหลายคลิปแล้วไงก็เลยแบบขอพูดทีเดียวนะ แล้วก็ชมคลิปนี้แล้วก็เขียนมาถามได้เอ็นไม่ว่าเลยแต่คุณแนะนำตัวคุณนิดนึง โชว์หน้านิดนึงอะไรอย่างนิดนึงว่าแบบเราจะได้รู้ว่าอยู่เป็นใครอะไรมันคือเรื่องของเรื่องคือ scam มันเยอะเว้ยคือเราก็ต้องระวังตัว เพราะว่าหน้าเราอะเปิดคือเราเปิดทุกอย่างมากในชีวิตเราอะเราก็รู้สึกว่าเรื่องของ security กับ privacy มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราก็ควรจะอยู่ in the line the middle ground
Look into a line, a middle ground as to where they can come and live together with society.
way that you can come to live in a better society คำตอบฟ้าใสเข้าใจนะ เข้าใจเรานะ เราไม่ได้โกรธหรืออะไรนะ แต่เรารู้สึกว่าถามได้ แต่ว่าควรจะถ้าเราให้ข้อมูลเราโชว์หน้าขนาดนี้แล้วอะคุณก็ต้องแฟร์กับเราด้วยเนาะเออนะ ขอบคุณค่ะ ขอดมก่อน หอมมาก หนังแอร์เมสที่หอมที่สุดก็คือหนังโทโกจริงๆนะ มันคือไซส์35อ่ะ โชว์กระเป๋า มัวแต่ จริงๆ เอ็ดขอ Birkin 30 Sellier ไปก็คือ Birkin เย็บนอก แต่เขาให้อันนี้มา เอ็ดอะเคยมีสีนี้แล้วเอ็ดโดนขโมยไปใช่ไหมแต่จริงๆ เราอยากได้ Kelly มากกว่านะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า Kelly มันใช้ง่ายกว่า แต่ว่าเออเขา off จริงๆเขาวันนั้นเขา offer มาให้2ใบ เป็นสี taupe อะไหล่เงินกับอันนี้ก็คือสวยทั้ง2ใบแหละ จริงๆตัดสินใจยากแต่เรารู้สึกว่า อันนี้มันไฮโซกว่าเยอะเลยอะ <laughs> ไม่รู้นะสำหรับเราเราแบบเออมันสำหรับสีผิวเราการแต่งตัวเรา แต่กระเป๋าสีน้ำตาลแต่งตัวยากนะแต่งตัวยากกว่ากระเป๋าสีเทากระเป๋าสีเทาจะ match กับอันอื่นได้ แต่เราเป็นคนมีกระเป๋าเยอะไงเราก็คือ gear toward สิ่งที่เราชอบที่สุดอะเวลาจะซื้อของแค่นั้นแหละ ข้างในก็โล่งๆอย่างนี้เลย closet อุ๊บนี่ห้อยก็จะประมาณนี้ไม่ได้โป๊ะนะจ๊ะ มีพลาสติก Birkin เอสรู้สึกว่าเอสอย่างเงี้ยเก็บไว้มันไม่ค่อย practical เท่าไหร่ เพราะเอสเป็นคนชอบ cross body อาจจะเก็บไว้ใช้ก่อนและอาจจะปล่อยต่อนะ เราดูอันนี้ไม่แน่ใจสแตมป์เป็นสแตมป์ Z นะครับ สแตมป์ลายสแตมป์ตอนนี้จะอยู่ตรงนี้แล้วนะ มุมทางด้านเนี้ยครับของกระเป๋าตรงเนี้ย แต่ว่าไม่โชว์ให้ดูนะจ๊ะข้างในก็จะมีซิปมีอะไรอย่างนี้ ข้างหลัง ดูความสวยของหนังความ perfection มันดีที่แนะนำเพื่อนเพื่อนไปในคลิปที่แล้วนะครับประสบการณ์ช็อปครั้งแรกที่Faubourg Saint-Honoré นะว่าเราควรเตรียมตัวเขาไปยังไง เราควรมีstory ที่ค่อนข้าง outstanding ก็แกะเลยแล้วกันนะคะ แกะมาพวกเธอต้องลองกรีดแน่ๆเลย ขอรีวิวกับเสียงน้ำเสียงกระดาษแอร์เมสนะคะ ถ้าไม่เป็นเสียงกระดาษอย่างนี้ก็คือปลอมนะคะ อีดอกกระดาษก็คือกระดาษหรือปะ ตื่นเต้นอะ ก็ 1 2 3
Surprise!
อ้าว สวยไหมเพื่อนๆ ขอดมก่อน สวยมาก กลิ่นหอมมาก มันคือ โอ้ยสวยจัง มันคือกระเป๋าแอร์เมสนะครับ Kelly ไซส์ 28 Gold Hardware นะครับ หนัง Epsom Sellier สี Rouge Sellier นะครับ เป็นสีของ 2021 ก็คือสีของปีนี้ มันจะมีความคล้ายๆกับสี Ebony ซึ่งเป็นน้ำตาลเข้ม แต่มันจะมี touch ของสีแดงนิดนึง ก็ มันจะสวยกว่าสีน้ำตาล เพราะปกติเอ็มไม่ชอบสีน้ำตาลเข้มเอ็ดว่ามันแก่ไป แต่ว่าพอมันมีติ่งของสีแดงนิดนึง มันทำให้ดู elegant มันคล้ายๆสีบอกโด แต่มันจะเข้มกว่า สวยมาก สีที่สั่งให้แม่สามีไปเขาชอบสีประมาณนี้อยู่แล้ว ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเอ็ดไม่ชอบเอ็ดอาจจะส่งต่อไปให้แม่สามีไง ก็เลยคือยังไงก็คือเอามาก่อน แต่จริงๆแล้ว คิดว่าถ้าปฏิเสธไป แล้วใบใหม่ที่เขา offer มาอาจจะสวย แต่อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ แต่ว่าคิดว่าใบนี้คือมัน perfect มากแล้วตอนที่เอามาก็เลยแบบ คือน้องสวยมาก ดูชัดๆนะคะ เราจะทำ footage ลงให้ดูด้วยอย่างละเอียด อ่ะ เราเปิดให้ดู ในกล่องเขาจะมี leather care นะครับ เป็นอย่างนี้ book care อย่างนี้ แล้วก็ rain protection มีให้ 2 อันนะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็มีใบเสร็จ จะบอกว่าหนัง Epsom edition นี้ค่อนข้างจะมีความหนักนะ มีความหนา เพราะเอ็ดเคยจับ Epsom ที่เป็นไซส์ 28 แล้วอะมันเบากว่านี้ แต่ไอ edition นี้ค่อนข้างจะหนัก ข้างในเขาก็จะมี ถุงลมให้นะคะ ก็มี คอเช็ดกับสาย มี dust bag ให้ทั้งหมด 3 อันเนาะ มีอันเล็ก อันกลาง แล้วก็อันใหญ่ dust bag สำหรับใส่กระเป๋านะครับ สวยไหมเพื่อนๆ ใส่มาจะประมาณอย่างนี้
Sous le ciel bleu, vole en silence les cœurs des gens amoureux. Sur mon chemin, comme je suis bien.
Sans mes tracas quotidiens, tête légère.
มากับ shoulder strap ที่เป็น สีเดียวกันเลยก็คือสีรูสเรเยนะครับนี่ยังติดสติกเกอร์อยู่เลยสวยงาม แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับ Hermès Paris Make in France ใบนี้จะเป็นสแตมป์ Z ปี 2021 ข้างในเราให้ดู interior ข้างใน ก็จะมีช่องข้างหน้านะครับ เห็นไหม แล้วมีช่องซิปข้างหลัง สายมันสั้นมากเลยสายน่าจะประมาณ 85 เซนนะครับ เพราะว่ายิ่งกระเป๋าใบเล็กเขาจะทำสายสั้นสั้นลงอะไรเงี้ย ถือนะครับจะไม่สะพายถ้า crossbody คงไม่ได้แต่ว่าเนี่ยครับมันเป็นประมาณ สะพายข้างได้เลยสวยอยู่ แต่ว่าถ้าเป็น crossbody มันจะติ่งเกินไปอ่ะ มันจะเต๋อมากๆ มันจะขึ้นมาแบบไม่ได้อ่ะ คือมันต้องซื้อสายเพิ่มหรือไม่ก็ อ๋อ รู้แล้ว ฉันมีอีกใบหนึ่งเทียบสีให้ดูนะครับ ระหว่างหนังโทโกกับหนังเอฟซัมสีมันจะมีความต่างกันนิดนึงนะ เอ็ดว่า เอฟซัมมันจะมีความแดงกว่า แล้วก็ไอโตโกมันจะมีความเข้มกว่านิดนึงเนาะจะจิกอันนี้มาอีดอกแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นฮาร์ดแวร์ ถ้ามันจะเป็นฮาร์ดแวร์สีเดียวกันมันจะ perfect มากเลยเนาะไอสายอย่างนี้ซื้อเพิ่มได้นะครับ ราคาประมาณ 700 กว่ายูโร ซึ่งแพงมาก
178 หนัก 68 นะครับ อันนี้จะเป็น Kelly 18 ใส่กับสายนี้สายนี้มันรู้สึกจะ 115 เซนเนาะ มันก็พอดีกับร่างกายเอ็ดเลย ถ้าจะ cross body ก็คือดูดีเลยอะเข้ากันเลยมากๆเลยอะ เห็นไหม นะหวังว่าคนที่ดูวิดีโอนี้นะ จะยิ้มไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ กับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะ ลำบากนะช่วงนี้นะครับ ก็ ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน มงลงเบาๆค่ะ สวัสดีครับ บาย รักทุกคนนะ ดูแลตัวเองด้วยครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาดูแล้วไม่กด sub ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ